สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องอัตราส่วนนะครับในคณิตศาสตร์สองนะครับชั้นม หนึ่งนะครับ มาเริ่มดูนะครับ อัตราส่วนนะครับ ก็คือความสัมพันธ์นะครับที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ ซึ่งอาจมีโดยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้นะครับ การเขียนแทนคือ A ต่อ B A คือปริมาณที่หนึ่ง B คือปริมาณที่สอง หรือเขียนอีกอย่างได้ว่า A ส่วน B นะครับ ก็เหมือนตัวเศษส่วนนะครับ คือ A ใน B นั่นเองนะครับ เรามายกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับ การไปทัศนศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง จัดครูจำนวนหนึ่งคน ดูแลนักเรียนจำนวนสิบห้าคน เห็นไหมครับ ปริมาณแรกครูหนึ่งคนกับนักเรียนสิบห้าคน เขียนได้ว่าอะไรครับ หนึ่ง ต่อสิบห้า เห็นไหมครับ ข้อที่สองครับ ต้นกล้าซื้อไส้กรอกจำนวนสองถุง เห็นไหมครับ ราคาแปดสิบสี่บาท เพราะนั้นมีสองปริมาณก็คือสองต่อแปดสิบสี่ ข้อที่สามครับ ลุงคำทำน้ำหมักชีวภาพโดยใช้กากน้ำตาลปริมาณสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้น้ำแปดลิตร เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นสองร้อยห้าสิบต่อแปดนะครับ มีสามตัวก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับครับ ก็ดูตอนนี้ครับ จงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้ครับ อัตราส่วนของกระเบื้องสีส้มต่อจำนวนกระเบื้องสีแดง เพราะนั้นเราดูก่อนสีส้ม สีส้มมีกี่ชิ้นครับ นับครับ เท่ากับห้านะครับ สีแดงครับ หกครับ สีขาวครับ สิบสี่ครับ เพราะนั้นส้มต่อแดงก็คือห้าต่อหกนะครับ อัตราส่วนของกระเบื้องสีส้มต่อสีขาวก็ได้เป็นห้าต่อสิบสี่นะครับ อัตราส่วนของกระเบื้องสีแดงต่อสีขาวครับ สีแดงคือหกต่อสิบสี่ครับ อัตรากระเบื้องสีส้มต่อกับจำนวนทั้งหมดครับกระเบื้องทั้งหมด สีส้มเป็นห้ารวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าครับ ขาวต่อทั้งหมดก็คือสิบสี่ต่ออะไรครับ ต่อ ยี่สิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นถามว่า สีส้ม กระเบื้องสีส้มต่อสีแดง ต่อสีขาว เขียนได้ยังไงครับ ก็คือ ห้า ต่อ หก ต่อ สิบสี่ นั่นเองครับ มาดูครับ การหาอัตราส่วนที่เท่ากัน เขาบอกว่าถ้ากำหนดให้อัตราส่วน A C และ C A B และ C นะครับ เป็นจำนวนใดที่ไม่เท่ากับศูนย์ เห็นไหม จะได้แบบนี้ มันเหมือนอะไรลูก ลักษณะเนี้ย เหมือนอะไร เหมือนเศษส่วนนั่นเองนะครับ การคูณ การเท่ากันของเศษส่วนนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ นะครับ จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับ สามต่อเจ็ดนะครับ มาอีกสามจำนวน เหมือนเดิมเลย สามส่วนเจ็ด เขียนอย่างนี้ง่ายกว่า เพราะนั้นคูณอะไร ครับ คูณอะไรดี คูณสอง เพราะนั้นได้หกต่อสิบสี่ ตัวต่อไปครับ คูณอะไรดีครับ คูณสาม ได้อะไรครับ เก้าส่วนยี่สิบเอ็ด ตัวต่อไปครับ คูณอะไรดีครับ คูณสี่ สาม สี่ สิบสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เห็นไหม ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้อะไรครับ สามต่อเจ็ด มีอะไรครับ เท่ากัน ตัวต่อไป เก้าต่อยี่สิบเอ็ด ตัวต่อไป สิบสองต่อ ยี่สิบแปด เอาต้องอีกตัวใช่ไหมลูก อะไรครับ สามคูณห้า เจ็ดคูณห้า สามห้า สิบห้า เจ็ดห้า สามสิบห้า ก็จะได้อีกตัวแล้วครับ สิบห้าต่อสามสิบห้า นั่นเองนะครับ ข้อถัดไปครับ ร้านค้านะครับ ไข่ราคาแผงละ แปดสิบห้า บาท ถ้าตะวันต้องการซื้อไข่จำนวน หก ฟอง จากร้านแห่งนี้ตะวันต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรียกว่าการเปรียบเทียบละ เพราะนั้นการเปรียบเทียบอัตราส่วนนะครับ การเทียบนะครับ เทียบ อัตราส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้ A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน D เท่ากับตรงนี้ จำนวนเดียวกันอยู่ที่เดียวกันนะครับ จำนวนเดียวกันอยู่ที่เดียวกัน นี่นะ เพราะฉะนั้นดูข้อนี้ เพราะนั้นไข่มีกี่ใบ สามสิบ ใบคือหนึ่งแผงไหมลูก ต่อด้วย แปดสิบห้า บาท ถูกไหม เพราะนั้นเท่ากับข้างบนเป็นจำนวนไข่ ข้างล่างเป็นเงิน ถูกไหมครับ เพราะนั้นไข่หกฟองเป็นเงินกี่บาท ใช่ไหมครับอ่ะเพราะนั้นย้ายอะไรไปครับ ย้าย x มาฝั่งนี้ นะครับที่เหลือต้องกลับได้ไหมครับกลับด้านกลายเป็นแปดสิบห้าส่วน สามสิบ x เดียวจึงเท่ากับหก หนึ่ง หก หก ห้า สามสิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าเหลือสามได้อะไรครับ สาม เจ็ดนะครับเพราะนั้นได้กี่บาทครับ สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบว่า จากร้าน แห่งนี้ ตะวัน ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด สิบเจ็ดบาท นะครับ ข้อถัดไปครับตัวอย่างที่สามครับจงตรวจสอบว่าอัตราส่วนแต่ละข้อเท่ากันหรือไม่ เราก็ตั้งอย่างเลยลูกห้าส่วนเก้ากับ ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบสี่อันเนี้ยมันน้อยอยู่แล้ว เพราะนั้นตั้งไว้เฉยเพราะนั้นอันนี้อะไรหารได้ครับทั้งคู่มีไหม มีอะไรหารได้ห้ากับหารได้เก้าไหมเรารู้ว่าห้า ห้า ยี่สิบห้าเพราะนั้นนี่หารห้าได้ไหมครับไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากันไหม ก็ตอบว่า ห้าต่อเก้าไม่ เท่ากับ ยี่สิบห้าต่อสี่สิบสี่เห็นไหม เพราะนั้นมาดูต่อ หนึ่งจุดห้า ส่วน สี่กับสามส่วนแปด วิธีง่ายสุดคือเทียบกันนี้ ทำไงให้ได้แปด สี่คูณสอง สามจุดห้าเก้าคูณสอง เพราะนั้นตรงไหมครับ หนึ่งจุดห้าคูณสองนั่นแหละอ่ะลองดูนะ ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์เท่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เป็นสาม ใส่จุดได้แปด เท่าไหมครับ เท่าไม่เท่า เท่า เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า หนึ่งจุดห้า ต่อสี่ เท่ากับ สามจุด สามต่อแปดนะครับ เสร็จแล้ว มันเหมือนเศษส่วนเลยลูก เหมือนเศษส่วนเป๊ะเลยนะครับ เพราะนั้นใครพื้นเศษส่วนแน่นก็จะสบายนะครับ ดูต่อ เขาบอกลิสาทำขนมตาลเพื่อนำไปขายนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมในขนมตาลดังนี้ เนื้อลูกตาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำกะทิ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สองร้อยสามสิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม จงเขียนอัตราส่วนนะครับ ของการขนมตาลต่อไปนี้ ลูกตาลต่อน้ำกะทิต่อแป้งต่อหมดเลย ข้อหนึ่งจะได้อะไรลูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ต่อน้ำกะทิ ห้าร้อยยี่สิบ ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้า สองร้อยสามสิบห้า ต่อด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นไหมนะครับ ต่อไปเนื้อลูกตาลผสมกับแป้งข้าวเจ้า เนื้อลูกตาลผสมกับแป้งข้าวเจ้า เพราะฉะนั้นข้อที่สองขอตอบตรงนี้นะครับ เนื้อลูกตาลเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกกับแป้งข้าวเจ้าคือ สองร้อยสามสิบห้า ต่อกับอะไรครับ กะทิเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยยี่สิบ น้ำตาลครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อสองจะตอบเท่าไหร่ครับ บวกกันได้ สี่ร้อยห้า นะครับ ข้างหลังครับ ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ข้อที่สามครับ เนื้อลูกตาลนะครับ เนื้อลูกตาลเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อด้วยเนื้อลูกตาลผสมกับกะทิ เนื้อลูกตาลเห็นไหม ผสมกับกะทิ ผสมกับแป้งข้าวเจ้า ผสมกับแป้งข้าวเจ้านะครับ ผสมกับแป้งข้าวเจ้า ผสมกับน้ำตาล เท่าไหร่ลูก ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่ออะไรครับ ทุกอย่างบวกรวมกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับ ถูกไหมเอ่ย